สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่อง การทดลองแบบส่วนผสมกลาง Central Composite Design หรือ CCD นะคะ สมาชิกกลุ่ม นางสาวภัทราพรศรีนกรินทร์รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์สามสองสี่ นางสาว Pawinee Raksapakdee รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์สามสองหก นางสาวสุพิชาแก้วล่า รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์สามสี่หนึ่ง โดยหัวข้อการนำเสนอจะมีทั้งหมด หก หัวข้อนะคะ หัวข้อที่ หนึ่ง เป้าหมายของ CCD เป้าหมายของ CCD ใช้เพื่อสร้างแบบจำลองระดับ สอง ของการตอบสนองเมื่อมีหลายปัจจัย เพื่อหาแนวโน้มหรือจุดที่เหมาะสม โดยใช้จำนวนการทดลองที่ประหยัดเมื่อเทียบกับการทดลองเต็มๆ ในกรอบของการสำรวจพื้นที่ปัจจัย ออกแบบการทดลองโดยเลือกบางการทดลอง หรือบางสภาวะการทดลองที่จำเป็นจาก Full Factorial Design เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เพียงพอต่อการสร้างแบบจำลองทางสถิติ โดยโมเดลที่ได้จะยังคงมี Main Effect Interaction และ Quadratic Term โดยใช้ทรัพยากรไม่มากจนเกินไป และถูกใช้ในการหาสภาวะที่เหมาะสมสำหรับการทดลอง ไม่มีการทำซ้ำทั้งการทดลอง จะทำซ้ำเฉพาะจุดกึ่งกลางของระดับของปัจจัยที่มีทำการผันแปรเท่านั้น โดยจำนวนซ้ำจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับจำนวนปัจจัยที่ต้องการศึกษา หัวข้อที่ สอง ส่วนประกอบของการออกแบบ CCD Factorial Point จุดแบบบวกลบหนึ่งบวกลบหนึ่งสำหรับปัจจัยทั้งหมด เพื่อจับเอฟเฟกต์เชิงเส้นและปฏิสัมพันธ์หลัก Axial Point จุดที่ตั้งแบบบวกลบอัลฟาบวกลบอัลฟาบนแกนของแต่ละปัจจัยเพื่อให้ได้แนวโค้งที่ถูกประมาณได้ Center Point ซ้ำหลายรันที่ศูนย์เพื่อวัด variation ภายในและทดสอบ lack of fit หัวข้อที่ สาม การเลือกค่าอัลฟา การเลือกค่าอัลฟาสำหรับ rotatability ทำให้ความแปรผันของการพยากรณ์เท่ากันที่ระยะเท่ากันจากศูนย์ ถ้าอัลฟาเท่ากับ สอง เค หนึ่งส่วนสี่อัลฟาเท่ากับ สอง เค หนึ่งส่วนสี่ ตัวอย่างสำหรับ k เท่ากับ สอง นะคะ อัลฟาจะเท่ากับ root สอง เท่ากับประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่สอง ค่ะ มีอีกวิธีเลือกอัลฟาเพื่อให้ได้ดีไซน์เป็น face centered นะคะ หรือ orthogonal ตามเป้าหมายอื่นๆ หัวข้อที่ สี่ การ coding หรือ uncoding นะคะ การ coding หรือ uncoding เนี่ยสามารถทำได้ตามนี้เลยค่ะ
สำหรับหัวข้อถัดไปนะคะ จะเป็นหัวข้อที่ ห้า แบบจำลองที่ฟิต แบบจำลองที่ฟิตนะคะ จะมีสมการทั่วไป สอง ปัจจัยในหน่วยโค้ด ที่แสดงดังสไลด์ ประมาณพารามิเตอร์ด้วย Least Square หรือ Regression สไลด์ถัดไปนะคะ จะเป็นการวิเคราะห์หลังการทดลอง การวิเคราะห์หลังการทดลองจะมี สี่ ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตรวจสอบความพอดี R ยกกำลังสอง Resident Lack of Fit Test สอง ตรวจสอบ significance ของพารามิเตอร์ t-test และ p-value ถ้าต้องการตรวจสอบสามารถใช้ซอฟต์แวร์สถิติเพื่อหา p-value สาม หา stationary point แก้สมการ gradient เท่ากับ ศูนย์ เพื่อหาจุด optimum ของพื้นผิวตอบสนอง หาก stationary point อยู่นอกช่วงการทดลอง ให้จำกัดการค้นหาหรือทดลองขยายช่วง ค่ะ สไลด์ถัดไปจะเป็นตัวอย่างโจทย์และวิธีการทำนะคะ โจทย์การวางแผนการทดลองแบบ Central Composite Dressing CCD นักวิจัยต้องการหาสภาวะที่เหมาะสมในการผลิตสารสกัดชนิดหนึ่ง โดยพิจารณาปัจจัยสำคัญ สอง ปัจจัย ได้แก่ ปัจจัย A เวลา มีหน่วยเป็นนาที และปัจจัย B อุณหภูมิ มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียส และเลือกปัจจัยใช้การออกแบบ CCD ชนิดที่สามารถหมุนได้ เพื่อให้ข้อมูลเพียงพอสำหรับการจำลองกำลังสอง กำหนดระดับจริงของปัจจัย A และ B ที่ระดับต่ำ ลบหนึ่ง จุดกึ่งกลาง ศูนย์ และระดับสูง บวกหนึ่ง ปัจจัย A นะคะ สัญลักษณ์รหัส เอ็กซ์ เอ ระดับต่ำ แปดสิบ จุดกึ่งกลาง แปดสิบห้า ระดับสูง เก้าสิบ อุณหภูมิ เอ็กซ์ บี ระดับต่ำ สี่สิบ จุดกึ่งกลาง ห้าสิบ ระดับสูง หกสิบ นักวิจัยต้องการทำซ้ำการทดลองที่จุดกึ่งกลางจำนวน ห้า ครั้ง จงแสดงวิธีทำเพื่อหา หนึ่ง จำนวนการทดลองทั้งหมด สอง ค่าแอลฟาสำหรับการออกแบบที่หมุนได้ สาม ระดับจริงของปัจจัย A และ B ที่จุดสตาร์ท สี่ ตารางผังการทดลองแบบ CCD การคำนวณจำนวนการทดลองทั้งหมด จำนวนการทดลองทั้งหมดใน CCD คำนวณได้จากสมการ n เท่ากับ สอง ยกกำลัง k บวก สอง เค บวก c เมื่อ k คือจำนวนปัจจัยที่ศึกษา สอง ยกกำลัง k คือจำนวนจุด factorial หรือจุดมุมมองของกล่อง สอง เค คือจำนวนจุดแกนหรือจุดสตาร์ท C คือจำนวนการทำซ้ำจุดกึ่งกลาง วิธีทำ หนึ่ง กำหนดค่าตัวแปรจำนวนปัจจัย k เท่ากับ สอง จำนวนซ้ำจุดกึ่งกลาง c เท่ากับ ห้า สอง คำนวณจำนวนการทดลอง จุด factorial สอง ยกกำลังสองเท่ากับ สี่ การทดลอง จุดแกน สองคูณสอง เท่ากับ สี่ การทดลอง จุดกึ่งกลาง c เท่ากับ ห้า การทดลอง จำนวนการทดลองทั้งหมด n เท่ากับ สี่บวกสี่บวกห้า เป็น สิบสาม การทดลอง ดังนั้นจำนวนการทดลองทั้งหมดคือ สิบสาม การทดลองหรือ สิบสาม รันค่ะ ค่ะ การคำนวณอัลฟานะคะ ค่าอัลฟาสำหรับการทดลองที่ต้องการให้เป็นแบบหมุนได้ ซึ่งค่าความแปรปรวนของการตอบสนอง จะคงที่ตามแนวรัศมีที่หมุนรอบจุดกึ่งกลาง คำนวณได้จากสมการเมื่อ k คือจำนวนปัจจัย วิธีทำ หนึ่ง กำหนดค่าตัวแปร จำนวนปัจจัยเท่ากับ สอง คำนวณอัลฟา อัลฟานะคะ เท่ากับ สอง ยกกำลังสองส่วนสี่ เท่ากับ สอง ยกกำลัง ศูนย์จุดห้า ถอด square root สอง นะคะ ก็จะได้อัลฟาประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ดังนั้นค่าอัลฟาคือ root สอง เท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคำนวณระดับจริงของปัจจัยที่จุด star บวกแอลฟา การคำนวณระดับจริงแอลฟาของปัจจัยที่ตำแหน่งรหัสบวกลบแอลฟาใช้สูตรการถอดรหัส Conversion from code to neutral variable นะคะ โดยสูตรนะคะก็จะเท่ากับ x เท่ากับ x center บวก code x โดยที่ scale เท่ากับ x max ลบด้วย x center วิธีทำนะคะ A ปัจจัย A เวลาเป็นหน่วยนาทีนะคะ x center เท่ากับ แปดสิบห้า x max เท่ากับ เก้าสิบ scale เก้าสิบ ลบ แปดสิบห้า เท่ากับ ห้า ที่รหัสบวกแอลฟาบวก หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ x จะเท่ากับ แปดสิบห้า บวก หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ คูณ ห้า จะเท่ากับ แปดสิบห้า บวก เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด เท่ากับ เก้าสิบสองจุดศูนย์เจ็ด นาที ที่รหัสลบแอลฟาลบ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ เอ็กซ์ เอ แปดสิบห้า บวก ด้วยลบ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ คูณ ห้า เท่ากับ แปดสิบห้า ลบ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด จะเท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าสาม นาที สำหรับปัจจัย B อุณหภูมิ หน่วยองศาเซลเซียส x center เท่ากับ ห้าสิบ x max เท่ากับ หกสิบ scale หกสิบ ลบ ห้าสิบ จะเท่ากับ สิบ ที่รหัสบวกแอลฟาบวก หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ x b เท่ากับ ห้าสิบ บวก บวกด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ คูณ สิบ เท่ากับ ห้าสิบ บวก สิบสี่จุดหนึ่งสี่ เท่ากับ หกสิบสี่จุดหนึ่งสี่ องศาเซลเซียส ที่รหัสลบแอลฟาลบ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ x b เท่ากับ ห้าสิบ บวกด้วยลบ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ คูณ สิบ จะได้ ห้าสิบ ลบด้วย สิบสี่จุดหนึ่งสี่ เท่ากับ สามสิบห้าจุดแปดหก องศาเซลเซียสค่ะ คำตอบนะคะ ระดับจริงของปัจจัยที่จุด star คือ ปัจจัย A เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าสาม นาทีที่ลบแอลฟาและ เก้าสิบสองจุดศูนย์เจ็ด นาทีที่บวกแอลฟาค่ะ ปัจจัย B สามสิบห้าจุดแปดหก องศาที่ลบแอลฟาและ หกสิบสี่จุดหนึ่งสี่ องศาที่บวกแอลฟาค่ะ ต่อไปจะเป็นการแสดงตารางการทดลอง CCD Design Matrix นะคะ ดังตัวอย่างด้านล่างค่ะ การทดลองทั้งหมด สิบสาม การทดลองประกอบด้วยจุด สาม ประเภท ได้แก่ จุด Factorial สี่ run จุดแกน สี่ run และจุดกึ่งกลาง ห้า run นะคะ โดยหัวตารางนะคะจะแบ่งเป็น Run การทดลอง Factor A เวลา Factor B อุณหภูมิ รหัส เอ็กซ์ เอ และรหัส เอ็กซ์ บี และชนิดของจุดค่ะ จากการทดลองทั้ง สิบสาม ครั้งตามตารางผังการทดลองข้างต้นนะคะ นักวิจัยได้ค่าตอบสนอง Y เป็นผลผลิตสารสกัดเปอร์เซ็นต์ดังแสดงในตัวอย่างด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นจากการวิเคราะห์ทางสถิติหรือ ANOVA นะคะ ได้สัมประสิทธิ์แบบจำลองกำลังสอง quadratic model ดังนี้นะคะ โดยแบ่งเป็นเทอมและสัมประสิทธิ์แทนด้วย บี ไอ ค่ะ แสดงค่าดังตารางนี้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นการสร้างแบบจำลองกำลังสอง quadratic model equation นะคะ วัตถุประสงค์หลักของ CCD คือการสร้างแบบจำลองกำลังสอง second order polynomial model เพื่อทำนายค่าตอบสนอง y ในช่วงของการทดลองนะคะ สมการกำลังสองทั่วไปสำหรับ สอง ปัจจัยในรูปตัวแปร มีรหัส xi คือ ตัวอย่างดังนี้นะคะ โดยวิธีทำเราจะแทนค่าสัมประสิทธิ์หรือ บี ไอ เนี่ยที่ได้จากการวิเคราะห์ลงในสมการค่ะ ดังตัวอย่างนี้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นการคำนวณผลผลิตที่ทำนายที่จุดกึ่งกลาง predicted yield at center point นะคะ จุดกึ่งกลาง center point คือสภาวะที่ปัจจัยทั้งหมดอยู่ในระดับศูนย์ เอ็กซ์ เอ เท่ากับ ศูนย์ และ เอ็กซ์ บี เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ โดยวิธีทำนะคะ เราจะแทน เอ็กซ์ เอ เท่ากับ ศูนย์ และ เอ็กซ์ บี เท่ากับ ศูนย์ ลงในสมการ y predicted นะคะ โดย y predicted ที่เราได้มาจะเท่ากับ เจ็ดสิบห้าจุดสองสี่ ซึ่งคำตอบผลผลิตที่ทำนายที่สภาวะกึ่งกลางคือ เจ็ดสิบห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หมายเหตุนะคะ คำนี้มีความใกล้เคียงกับคำเฉลี่ยของผลิตภัณฑ์ที่จุดกึ่งกลางจริง รัน เก้าถึงสิบสาม ซึ่งเท่ากับ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ บวกด้วย เจ็ดสิบหกจุดศูนย์ บวกด้วย เจ็ดสิบห้าจุดห้า บวกด้วย เจ็ดสิบสี่จุดห้า บวกด้วย เจ็ดสิบห้าจุดสอง หารด้วย ห้า จะได้ เจ็ดสิบห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งบ่งชี้ว่าแบบจำลองนี้มีความสอดคล้องกับข้อมูลจริงที่จุดกึ่งกลางค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นการแปลความหมายของสัมประสิทธิ์ การแปลความหมายของสัมประสิทธิ์ในสมการกำลังสอง ช่วยให้นักวิจัยเข้าใจผลกระทบของแต่ละปัจจัยต่อการตอบสนอง โดยในตารางนะคะเราจะแสดงค่าสัมประสิทธิ์ ค่าที่ได้ ความหมายและผลกระทบ interpretation นะคะ ดังแสดงตามตารางข้างล่างนี้เลยนะคะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ